ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ไม่คิดว่าจะเป็นไวรัลขนาดนั้น เพราะว่า จริง ๆ แล้วอะตั้งแต่โจตายเนี่ย ผมก็ขอทั้งบ้านโจว่าเก็บกระดูกไว้ให้ผมชุดหนึ่งที่เหลือก็เอาไปลอยอังคารหมดเลย ผมก็เก็บไว้ที่บ้านด้วยเจตนาอย่างเดียวก็คือว่า ผมเนี่ยผมเป็นคนที่ตื่นเช้า ผมไปใส่บาตร
อา
ใส่บาตรเสร็จผมจะมานั่งปฏิบัติธรรมที่หน้าหิ้งพระ
ครับ
ที่เอาโกศโจมาเนี่ย เอามาไว้ที่หิ้งพระ และเราจะได้เจอกับเขาในทุกๆวัน เพราะเราห่วงเขาว่าชีวิตหลังเขาความตายของเขาว่า เขาจะพกบุญบารมีไปมากน้อยแค่ไหน
อืม
เขาจะต้องเจออะไรบ้าง
อืม
สิ่งที่เราทำได้ก็คือนั่งทำบุญและอุทิศให้เขาในทุกๆวันเนี่ย
ตลอดเวลาตั้งแต่ที่เขาเสียมาเราทำทุกวันเลยเหรอ
แค่นั้นเรา ต้องการแค่นั้น คือก็ไม่ได้แค่โจคนเดียวมีพ่อแม่แม่เราที่เสียชีวิตไปด้วย
อืม
ก็คือมันเป็นการที่เราได้มันเหมือนกับเป็นการปลอบใจตัวเองอะ
อา
เหมือนกับเขายังอยู่กับเราในทุกๆวันอย่างเงี้ยครับ
และอย่างงี้มันมีพระ
จ นเมื่อคอนเสิร์ต meeting ล่าสุด ผมจะเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ
ครับ
คือมันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่ครั้งแรกที่ไม่มีโจบอยสเก๊าท์ ผมก็เลยจัดการทำไงรู้ไหมฮะ
ครับ
ก่อนเล่นคอนเสิร์ต ที่งานจะมีโต๊ะ ไหว้เทวดาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ
อาๆอา
ผมก็ไปจุดธูปแล้วก็ผมเชิญดวงวิญญาณเขา ผมเชิญเขาให้มาสถิตในตัวผม
อา
เพื่อที่จะเล่นคอนเสิร์ตด้วยกัน
ครับ
เชิญเขามาปรากฏว่าวันนั้นผมรู้สึกได้เลยว่าผมมีพลังงานในการเล่น สมาธิในการเล่นของผมดีมากเลยวันนั้นนะ เป็นพิเศษไม่รู้ว่าจากการที่เราไปเชิญเขามาหรือเปล่า แต่มันมีเหตุการณ์เหนือธรรมชาติคือแม่ยายผมอะก็รู้จักโจเพราะโจเคยอยู่ที่บ้านผมเป็นปีนะฮะ
ครับ
แม่ยายผมเล่าให้ฟังหลังที่จบคอนเสิร์ตแล้ว ว่าเขามองผมไปเนี่ยเขานั่งอยู่ในบล็อก VIP ซึ่งมันค่อนข้างไกลนะมันเห็นไม่ชัดหรอกเขาเห็นผมใส่หมวกคาวบอยที่โจเสียใส่เสียตอนเสียชีวิตเขาก็เลยขยี้ตาแล้วมองดูอีกที
สบายเขาอะ
ก็เห็นเป็นผมอย่างเดิม ผมก็ขนลุกเลย
ขนลุกขนลุก
ปุ๊บผมก็มีความรู้สึกว่า หลังจากคอนเสิร์ตนั้นนะทำให้ได้คิดว่า
อืม
ถ้าเรายังรั้งเขาอยู่อย่างนี้เนี่ย
โอ้
เขาอาจจะยัง อยู่วนเวียนอยู่ในความห่วง ไม่สามารถที่จะไปในที่ที่เขาควรจะไปหรืออยากจะไปได้ครับ ผมก็เลยตัดสินใจว่า เอาเขากลับบ้านดีกว่า เอาเขากลับบ้านที่บ้านเกิด เพื่อให้เขาไปอยู่ในธรรมชาติของเขาณตอนนี้ก็ยังทำใจไม่ได้ครับ ไม่ใช่เรื่องที่ทำใจได้ คือในชีวิตที่ว่าหนักที่สุดก็คือคุณแม่เสียชีวิต ไอเนี่ย อันที่สอง ที่หนักที่สุดในชีวิต เพราะว่ายังไม่มีอะไรหนักกว่านี้ ก็เนี่ยไอ้วิธีการที่เราสื่อสารกับเขาในทุกๆเช้าเนี่ยแหละ เป็นการเยียวยาความรู้สึกของเราครับ นั่นไม่เคยมาหาเลย คืออีก2 เดือนกว่าถึงจะครบ7 ปีครับ เพราะว่าเขาเสียวันที่10 พฤศจิกา คือตลอดเวลาเนี่ย ผมแบบว่า เชิญ เป็นสองคนเสียชีวิตที่ผมไม่กลัว คนแรกคือแม่ คนที่สองก็คือเขา เชิญให้มาเห็น ให้เราสื่อสารให้เรารู้หน่อยว่าแบบเป็นไงอะด้วยความห่วงแค่นั้นนะครับ ก็อยากขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่ทำให้ผมได้รู้ว่า คุณค่าของคำว่าเพื่อน มันมีค่ากับชีวิตเรายังไง แล้วก็ขอบคุณทุกอย่างที่ดูแลเรามาโดยตลอด ตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน ขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้เป็นเพื่อนเขา เพราะว่าโจแม่งแบบ โจไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่มีใครเหมือนเขา มีคนเดียว โลกนี้มีคนเดียว คือถ้าอยู่กับโจเนี่ย ผมจะมั่นใจได้เลยว่า ถ้าผมพุ่งไปทางนี้ หรือผมกระโดดไปตรงเนี้ย ผมจะมีเพื่อนอีกคนนึงโดดมาที่ โดดตามมาด้วยตลอด คือโจเนี่ยแม่งแบบ ผมขับรถด้วยกันไปไหนตอนไหนเนี่ยผมจะเป็นคนขับรถ ผมจะเลือกเป็นคนขับรถ เขาก็จะรู้ เขาจะเป็น buddy เรา คือ ผมขยับตัวเนี่ย เขาจะรู้แล้วว่าผมต้องการที่จะเอาอะไร ต้องการจะทำอะไร
เป็นคนรู้ใจ
รู้ใจครับเขารู้ใจเรามากที่สุด แล้วก็เป็นคนที่ พร้อมที่จะ support เราได้ตลอดเวลา คือ เราอยู่ด้วยกันมา มีทั้ง ผมช่วยเหลือเขา เขาช่วยเหลือผม อยู่กันไปอย่างเงี้ย อยู่กันเหมือนแบบว่า เป็นเหมือนญาติคนหนึ่ง เป็นเหมือนยิ่งกว่าญาติ เพราะว่าญาติที่เรามีอยู่ จริง ๆ มันก็ห่างเหิน แต่โจนี่เป็นอะไรที่ ไม่ใช่ญาติ แต่มากกว่าเพื่อน